สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย
ไม่คิดว่าจะมาหาพ่อหรอก
หนูเคย เคย เคยมีความคิดว่า จะตามหาพ่อ แต่หนูมีกำลังที่จะว่าจะมาจะมาหา กำลังหนูไม่มี แล้วด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ พอแต่เพจเพจเนี้ยหนูติดตามเขามานานแล้ว หนูก็เลยแบบทิ้งข้อมูลไว้ เพื่อให้เขาช่วยหา ไม่เคยลืม ไม่เคยลืมเลย ตั้งแต่เรียนตัวหนูไม่เคยลืม ไม่เคยลืมพ่อคนนี้เลยนะ ก็เลยพอเขาพี่เต้ยเขาโทรไปบอกว่า เจอพ่อแล้ว ก็เลยดีใจขนลุกเลย แล้วก็บอกว่ามีพี่คนนึงได้ยินชื่อแล้วก็ร้องไห้ ก็เลยถามแม่ว่ารู้จัก ถามแม่ว่ารู้จักชื่อนี้ไหมพี่ดาวอะไรอย่างเงี้ย บอกจำไม่ได้แล้ว มันนานมากแต่เด็กๆใช่ หนูก็จำใครไม่ได้เลย
ไปตั้งแต่เล็กอะเนาะ
หนูเด็กใช่เล็กมา
วันนั้นก็ยังพูดกันว่า
ใช่หนูหนูไม่เคยลืมหรอกแต่ว่า
พูดกันวันนั้นพูดพูดเลยลุงอีกวันทางนี้เขาก็โผล่มาพอดีมา
อ๋อ
โผล่มาพอดี
ก็อยู่ด้วยกันมาแม่จำไม่ได้เหรอ อยู่ด้วยกันหน้าแล้วก็มีพี่เดือนอีกคนนึง
อืม
หนูเล่าให้ฟังแล้วแบบพี่ดาวแต่หนู
เดือนพี่ดาว
รู้จักไหมลองนึกดีๆคนคนคนชื่อดาวอะเขา
ดาวเดือนนั่นแหละอืม
เขาก็นึกเขาก็นึกไงก็นึกแบบแต่เขาอะดีใจนะดีใจว่าเจอญาติพี่น้องทางนี้
เออเออ
หนูก็ดีใจเพราะหนูเคยบอกแกว่า หนูจะตามหาพ่อนะ จะเจอไม่เจอหนูก็จะตามหาอะไรเงี้ย <laughs> ก็ดีใจว่าเออเราได้เจอกันและเรายังยังรู้ว่าเรายังมีพี่น้องอีกคนนึงมีพ่อมีญาติพี่น้องอยู่ตรงนี้
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า